สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบเจ็ด นะครับ กำลังจะแพ็คกีตาร์โปร่งให้คุณวิชยะนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กรุณามาช่วยซื้อตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มครับ ผมเพิ่งกลับมาจากไปวัดหลวงปู่สวงมานะครับ ให้ดูสภาพ ก่อนแพ็คนะครับผมใช้ลังที่ทำจากลังของแอร์นะครับลังใส่แอร์มันจะแข็งกว่า กว่าลังกระดาษของของกีตาร์นะครับพับแล้วเดี๋ยวตีขึ้นรูปมาเป็นมาเป็นกล่องกีตาร์นะครับ ก็จะแพ็คการกระแทกปกติอะไรครับแล้วก็เดี๋ยวเอาขวดน้ำรองนะครับดีที่สุดขวดน้ำนะครับ สภาพก็เหมือนในคลิปทุกอย่างนะครับไม่มีแตกหักอะไรเก่าแต่สวยนะครับแล้วก็สายสูงสายสูงนะครับก็ต้องไป ปรับ touching ตรงนี้เอาบิดสวยนะครับเนาะ สายสูงนะครับ กระดาษ Made in Japan อยู่ด้านในเนี่ยนะครับ ให้ดูสภาพก่อนน้ำหนักเบานะครับเบามาก ไม้เบาดีจังเลยครับ สวยนะครับ สวยตามสภาพเก่าอะนะครับสวยแบบคนชอบของเก่า ตูดแต่ก็สภาพดีครับไม่มีแตกหักอะไรนะครับ ทีนี้คอตรงนี้มันเหมือนมันเหมือนไม้แอดของกีตาร์เลยอะสวยจังเลยครับ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ให้ดูรูปการแพ็คนะครับ เสียงแห้งกักนะ ฟังเสียงฮะ นิ่งสนิทนะ เดี๋ยวผมแพ็คก็เดี๋ยว คอยติดตามชมต่อไปนะครับดูแลด้วยใจครับผม ครับผมแพ็ครอบแรกนะครับตรง body ยังสังเกตได้ว่ายังเห็นตัว body อยู่นะครับยังหนาไม่พอ ตรงคอเริ่มหนาแล้วครับ โอเคแค่นี้บางคนเขาก็ส่งแล้วนะครับสำหรับผมยังไม่พอครับเดี๋ยวแพ็คต่ออีกนะครับ ครับมาดูครับตอนนี้หนาพอใจแล้วครับแพ็คแพ็คต่อไปอีกหลายสิบรอบนะครับกีตาร์ราคากีตาร์โปร่งราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง หากค่าส่งแล้วก็เหลือค่ากีตาร์ไม่กี่บาทแล้วครับแต่ว่าแพ็คเต็มที่ครับเนี่ย โยนลงพื้นไม่มีเสียงกีตาร์ ไม่มีเสียงไม้กีตาร์กระแทกเลยครับนี่คอมันนะครับนี่ด้านหน้า front นะครับเขียนตัว F ไว้ หนาแล้วก็ไล่มาด้วยการกระแทกอย่างหนาสุดบนบน fingerboard ด้านหน้านะครับ หัวหนามาก นี่ด้านหลังครับด้านหลังของคอกีตาร์ด้านหลังจะหนามากครับเพราะเป็นจุดกระแทกนะครับ body เดี๋ยวนะใต้ล่างกล่องจะมีขวดน้ำด้วยนะครับ ในกล่องเอาแค่นี้ก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะครับ นี่ครับผมจะโยนให้ดู นี่ครับกีตาร์ลงพื้น คอไม่มีเสียงไม้กระแทกแล้วครับ เดี๋ยวตีลังแพ็คแล้วครับ สวัสดีครับแพ็คกีตาร์โปร่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับฮอตต้าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับเมื่อกี้คนซื้อใจดีโอนมาให้เพิ่มอีกห้าสิบบาทด้วยนะครับช่วยค่าส่ง นี่ครับแพ็คอย่างดีเลยครับเดี๋ยวเอาขวดน้ำรองอีกนะครับ ลังแอร์มันจะแข็งมากนะครับ ไม่มี fix ไว้ด้านบน นะครับตีแล้วก็ทบหลายชั้นแล้วก็แปะลงไปนะครับ ทำเป็นรูปทรงขึ้นมานี่เป็นลังของ Air Carrier นะครับมันจะแข็ง Air Conditioner มันจะแข็งครับ เนี่ย มันแข็งกว่ากว่าลังของกีตาร์ปกติเยอะครับ เดี๋ยวเขียนที่อยู่แล้วก็พรุ่งนี้เตรียมนำส่ง พรุ่งนี้ผมมีสอนกีตาร์ช่วงเช้ารถนิ่มจะมารับที่ร้านฝากส่งประมาณบ่ายสามนะครับผมก็จะออกไปส่งประมาณช่วง ช่วงบ่ายบ่ายโมงออกจากบ้านไปส่งนะครับ เพื่อให้ทันรอบที่รถจะมารับ ดูแลด้วยใจครับขอบพระคุณจากใจครับ หลังจากแพ็คข้างในอย่างแน่นหนาแล้วนะครับขั้นตอนสำคัญยังไม่เลิกครับ ใช้ขวดน้ำสี่ขวดนี้คือด้านล่างของตัวกล่องกีตาร์โปร่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเวลาวางลงพื้นเจ้าขวดสี่ขวดเนี่ยจะช่วยกระเด้งขึ้นมาซับแรงกระแทกนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับเขาก็จะวางลงแบบนี้นะครับ นี่ครับให้เขาวางไปเถอะ เห็นไหมครับสี่ล้อนี่เขาก็จะช่วย เนี่ย กีตาร์แทบจะลอยเป็นทุ่นลอยน้ำเลยครับมีคนมาแซวบอกว่าตกน้ำก็ไม่จมใช่ไหมพี่ ดูแลด้วยใจนะครับขอบพระคุณมากๆครับ ไม่ว่าจะกีตาร์ตัวละเจ็ดร้อยตัวละเจ็ดพัน ตัวละเท่าไหร่ผมก็ดูแลเต็มที่ครับ สัญญาครับ